สวัสดีครับผมกบ Food Truck ครับวันนี้นะครับกบพาทุกคนมาส่งมอบรถยนต์ Suzuki Carry Food Truck เช่นเคยครับแล้วเปิดเป็นร้านค้าขายครับเปิดเป็นร้านยำครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเปิดดูก่อนส่งมอบครับไปเปิดดูเลยครับ ภายนอกนะครับลักษณะตัวรถเป็นตู้เปิดปีก 2 ด้านด้านท้ายเนี่ยผ่าครึ่งนะครับเราก็ทำเป็นบาร์2ฝั่งเลยหัวหมวกเก็บของได้เช่นเคยเปลี่ยนสีรถจากสีขาวเป็นสีดำด้าน ภายในก็ทำสีเดี๋ยวพาไปดูกันเรื่อยๆครับ หน้าร้านอยู่ฝั่งนี้ครับกบพาเปิดดูกันเลย นี่เลยครับหน้าร้านอยู่ฝั่งนี้ครับภายในอย่างที่กบบอกคือลูกค้าเนี่ยสั่งทำสีเหมือนกันนะครับเป็นสีเทาแลมโบนะครับค่อนข้างสะอาดสวยแล้วก็ดูแปลกตาฉีกกฎจากร้านยำที่บอกว่าเป็นสีเหลืองสีแดงสีเขียวทั่วไปนะครับเปิด กระบะฝั่งนี้ครับนี่เลยแล้วก็จะเจอเคาน์เตอร์อันนี้นะครับลูกค้าสั่งทำแบบเลื่อนนะครับแล้วก็ต่างระดับด้วยนะครับมีบาร์กันตกมีบาร์วางของด้านหน้าอะไรต่างๆด้วยเดี๋ยวกบเลื่อนให้ดูครับ ลูกค้าบอกว่าไม่ขอให้คุณกบใส่รางเพราะเนื่องจากรางจะเกะกะเราก็สามารถทำล้อล็อกแบบนี้ได้นะครับลูกค้าคนไหนเนี่ย request ต่างๆก็สามารถสั่งทำได้เลยนี่เลยเราดึงสลักตรงนี้ขึ้นนะครับเพราะรุ่นนี้ไม่มีรางเราใส่ล้อไว้นะครับ ดึงขึ้นสองฝั่งจับตรงกลางนะครับแล้วยกขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็สไลด์ออกมามันก็จะตกหลุมตรงนี้พอดีนะครับเราก็ล็อกด้านหน้า แล้วก็ล็อกแบบนี้นะครับมันก็จะไม่เลื่อนไปไหนแข็งแรงแล้วนะครับเปิดบาร์ด้านหน้า นี่เลย สวยเลยนะครับมาพร้อมกับไฟส่องสว่างแบบบาร์สตูดิโอด้วยนะครับเดี๋ยวด้านหลังกับด้านข้างด้านในจะมีอะไรกันบ้างกบพาไปดูกันครับไปครับ ด้านหลังนะครับจะมีบาร์สองฝั่งนะครับซึ่งจะเป็นประตูด้วยแล้วก็เป็นบาร์วางของได้ด้วยนะครับส่วนด้านข้างมุมนี้นะครับลูกค้าเนี่ย request ขอเป็นบันไดด้านข้างเพื่อจะปีนขึ้นไปเก็บของบนหลังคารถได้หลังคารถกบก็ทำคอกสี่เหลี่ยมเอาไว้มัดของวางของได้ด้วยนะครับตู้ของกบไม่มีโครงเหล็กนะครับแต่ว่าสามารถรับน้ำหนักบนหลังคาได้ถึง100กิโลกรัมเลยนะครับก็มั่นใจได้เลยว่าการวางของต่างๆไม่ใช่ปัญหาแน่นอนครับเปิดด้านหลังกันดูครับ เปิดด้านหลังก็จะฝั่งนี้ครับแล้วก็ปลดสลักฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เป็นประตูใช่ไหมครับเราก็เปิดบาร์ออกมา อันนี้จะเป็นหน้าร้านเราก็เปิดบาร์สองฝั่งออกมาครับ นี่เลยมันก็จะเป็นเก้าอี้หรือบาร์วางของด้านหน้าร้านอย่างนี้ครับ ด้านหน้าร้านก็จะอยู่ฝั่งนี้ไปดูอีกหนึ่งฝั่งครับด้านนี้นะครับก็จะเปิดได้เหมือนกับเมื่อสักครู่นะครับเปิดดูกันเลยครับ นี่เลย เปิดออกมาฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ดึงสลักสองฝั่งตรงนี้ออกนะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็กางออกมาเป็น บาร์วางของได้อีกนี่เลย ข้างล่างสามารถปรับสูงต่ำได้ตามต้องการครับ บนรถมีอุปกรณ์แรงต่างเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวกบจะพาไปดูนะครับครับผมตอนนี้กบอยู่บนร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในร้านเนี่ยมีอุปกรณ์เต็มไปหมดเลยเริ่มกันจากหน้าร้านก่อนเลยอย่างที่กบบอกครับ หน้าร้านมีชุดเคาน์เตอร์สไลด์ออกไปได้บาร์วางของที่กันตกกล่องเก็บของใต้หลังคานี่เลย เลื่อนได้ไซส์ยาวเลย จากซ้ายเป็นมุมขวาได้หมดเลยครับ ไฟสตูดิโอนะครับสามารถเลื่อนและปรับมุมต่างๆได้นะครับนี่นะครับก็จะมีชุดซิงค์น้ำปั๊มน้ำชุดถังเก็บน้ำดีน้ำเสียพร้อมหมดเลยพัดลม ถ้าร้อนก็เปิดใช้งานได้เลยกบมีแถมให้พร้อมนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับชุดอะแดปเตอร์แปลงไฟนะครับคือไฟสำรองในรถแบบอินเวอร์เตอร์ไปขายที่ไหนนะครับก็ไม่ต้องไปพึ่งไฟด้านนอกได้เลยปั๊มน้ำซิงค์น้ำอุปกรณ์พัดลมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างที่กบมีให้ในรถนะครับสามารถเสียบเข้ากับตัวเครื่องตรงนี้และสามารถใช้ได้เลย 3-6 ชั่วโมงกลับไปบ้านก็ชาร์จแบตกบมีเครื่องชาร์จไปให้พร้อมหมดเลยนะครับนี่เลย อย่างที่กบบอกชุดถังเก็บน้ำดีน้ำเสียปั๊มน้ำมีครบหมดเลยไปขายต่างๆก็สบายๆเลยไม่ต้องไปกลัวว่าจะไม่มีอุปกรณ์ล้างทำความสะอาดทุกอย่างมีพร้อมถึงเวลากลับไปบ้านก็เดนน้ำทิ้งก็เสียบสายนิดหน่อยครับ เคาน์เตอร์ฝั่งนี้นะครับเลื่อนออกไปได้ไซส์ยาวเลย ก็มีไฟบาร์สตูดิโอมีอะไรต่างพร้อมครับกล่องด้านซ้ายด้านขวามีพร้อมหมดเลยครับ ก็ภายในร้านก็จะกรุพื้นแล้วก็จะให้อารมณ์คือสะอาดแล้วก็ยังได้พื้นที่กว้างด้วยนะครับ ครับและสำหรับใครนะครับที่สนใจรถยนต์ Suzuki Carry แล้วเปิดเป็น food truck แบบนี้นะครับสามารถทักหากบได้เลยนะครับกบยินดีช่วยเหลือดูแลออกแบบตั้งแต่รถเดี่ยวๆเป็นจนถึงร้านค้าแบบนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดีไซน์สติกเกอร์ออกแบบได้ครบวงจรทุกอย่างได้เลยนะครับใครสนใจก็สามารถทักหากบได้เลยครับสำหรับคลิปนี้นะครับกบต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกับกบในคลิปหน้ารับประกันได้ว่าคลิปหน้าต้องมีรถดีๆเจ๋งๆในสไตล์ food truck แบบนี้แน่นอนครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ